สบคำประมาท Toyota Hilux GR ยอดขายทะลุเป้าเกิน 1,000 คัน หลังเปิดราคาหลายคนว่าแรงแล้วจะขายให้ใคร สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ หลังจากที่คู่แข่งอย่าง Ford Ranger เปิดตัว Raptor กระบะสมรรถนะสูง ไม่นาน Toyota ก็ไม่นิ่งนอนใจจับ Hilux Revo เสริมชุดแต่งพันแกร่ง ยกชุดแต่งมาจากรุ่นที่จำหน่ายยังต่างประเทศเข้ามาทำตลาดในไทย อย่างรุ่น GR ที่เป็นกระบะสมรรถนะสูงจากฝั่งออสเตรเลีย ดีไซน์ที่ต่างจากรุ่นที่จำหน่ายในบ้านเรา พร้อมกับการอัปเกรดกระบะให้เป็นกระบะสมรรถนะสูง ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างขุมพลังที่ถูกอัปเกรดจาก 204 แรงม้าในเครื่องยนต์ 2.8 เป็น 224 แรงม้าที่มีอยู่ในตัว Toyota Fortuner และ Hilux Revo GR ที่ขายอย่างฝั่งออสเตรเลีย และเป็นที่น่าสนใจไปกว่านั้น การเปิดราคามาอยู่ที่ 1.499 หรือคิดเป็นเลขกลมๆ 1.5 ล้านทำเอาสาวกพูดตามๆกันว่า ราคาค่อนข้างแอบแรง หลายคนบอกว่าการนำ Revo มาใส่ชุดแต่งออฟโรดนั่นเอง แต่ราคากระโดดไปไกลเลยทีเดียว จากคำวิจารณ์เหล่านั้นกลับไม่เป็นผลสำหรับสาวกพี่โตพันธุ์แท้ ยอดขาย GR กลับมียอดขายทะลุเป้าเกิน 1,000 คัน ตอนนี้ไปแตะที่ 1,500 คันไปแล้ว แม้ราคาจะสูงถึง 1.499 หรือว่า 1.5 บวกกับออปชั่นอุปกรณ์ที่ให้มา ดีไซน์ในส่วนของด้านหน้ามีการปรับเปลี่ยนให้มีความดุดัน ทั้งการขับขี่ที่มั่นใจทุกการเดินทางทั้ง on-road และออฟโรดตอบโจทย์การใช้งานทุกสภาวะ แม้รุ่นนี้จะอยู่ในช่วงปลายโมเดล การทำยอดขายเกินเป้า ก็คงเป็นการเข้ามาเช็คว่าตลาดในบ้านเรายังต้องการกระบะที่มีสมรรถนะสูง ไม่แน่ Hilux gen ต่อไป เราน่าจะได้เห็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงมากกว่านี้ รวมไปถึง GR จะมีการพัฒนาต่อยอดจากกระบะ Hilux generation ถัดไปของ Toyota สำหรับสาวกพี่โตแล้ว ต้องรอติดตามว่า Toyota จะมีการปรับแผนยังไง ซึ่งเชื่อได้ว่า Toyota น่าจะมีการปรับกลยุทธ์เพื่อที่จะสู้กับตลาดยานยนต์ที่กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดทั้งรถน้ำมัน รถ EV รวมไปถึงตัว Plug-in Hybrid ที่ Ford Ranger ก็มีการทำตลาดอย่างฝั่งยุโรป ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ ส่วนไทย ค่ายไหนเจ้าไหนนั้นจะเป็นค่ายแรกที่นำตัวกระบะไฮบริดเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา ซึ่งปี 2025 นี้ เป็นที่น่าจับตาอย่างยิ่งสำหรับวงการยานยนต์ในประเทศไทย รวมไปถึงกระบะไฟฟ้าที่จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเรา แม้ว่าราคาจะค่อนข้างสูง เชื่อได้ว่าต้องมีการตัดราคาแล้วก็หั่นราคามาแน่นอน ซึ่งตอนนี้ยอดขาย EV ก็ไม่ได้ดีกว่ารถน้ำมันมากสักเท่าไหร่ ซึ่งเห็นได้จากการเปิดตัวก่อนหน้านี้ของรถ EV ถือว่ายอดขายก็ร่วงลงมาค่อนข้างที่จะเยอะ ถือว่าเป็นวิกฤตยานยนต์ในบ้านเรา หนักเลยทีเดียวในรอบหลายปี ซึ่งยอดขายแต่ละค่ายในช่วงไตรมาสแรกก็ถือว่าหายไปเยอะ ซึ่งถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมา ปีนี้ยอดขายแต่ละค่าย แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในขั้นที่ยังพอที่จะทำตลาดได้อีกต่อไป มาดูกันว่า Toyota Hilux GR รุ่นถัดไป ที่จะมีการต่อยอดจากกระบะ Hilux ในเจเนอเรชันถัดไป จะมีการอัปเกรดขุมพลังเป็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงอย่างตัว Ranger ที่นำเครื่องยนต์ V6 เข้ามา พี่โตของเราจะนิ่งนอนใจหรือไม่ หลังจากที่เอารุ่น Revo GR จับใส่อุปกรณ์รวมไปถึงเครื่องยนต์ให้มีสมรรถนะสูง ถือว่าเป็นการสอบถามตลาดในบ้านเรา คนไทยยังต้องการกระบะที่มีพละกำลังมากขึ้นกว่าที่มีอยู่ณตอนนี้ เชื่อได้ว่าหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอกระบะ Hilux เจเนอเรชันใหม่อย่างแน่นอน ในปี 2025 นี้ เราจะได้เห็นกระบะ Toyota Hilux เจเนอเรชันใหม่ที่มาพร้อมกับขุมพลังใหม่ รวมไปถึงมีข่าวมาว่าสื่อญี่ปุ่นได้รายงานว่า Toyota กำลังซุ่มทำขุมพลังใหม่อย่างขุมพลังเบนซิน 1.5 ลิตร และ 2.0 เทอร์โบ ที่จะนำมาใส่ในตัวกระบะ Hilux เจเนอเรชันใหม่นี้แฟนๆแล้วครับคิดเห็นยังไงกับ Toyota Hilux GR ที่มีขายในปัจจุบันนี้ และรุ่นใหม่ที่จะมาคาดการณ์ว่าจะมีขุมพลังที่มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน คิดว่าราคาจะกระโดดไปที่เท่าไหร่ รวมไปถึงกระบะ Hilux ในบ้านเราที่จะมีการเปิดตัวในปี 2025 นี้ ดีไซน์จะออกมาโดนใจพี่น้องชาวไทยมากน้อยแค่ไหน และราคาจะถูกเปิดมาที่เท่าไหร่ในรุ่นเริ่มต้นและตัวท็อปสุด รวมไปถึงกระบะสมรรถนะสูงอย่างตัว GR จะถูกพัฒนาบน Hilux หรือว่าจะมีการเซตขึ้นมาใหม่เหมือนกับ Ford Raptor ที่มีการเซตช่วงล่าง แล้วก็พื้นฐานแชสซีที่ต่างออกไปจาก Ford Ranger พี่โตของเราจะมีการต่อกรกับคู่แข่งแบรนด์รองอย่างไร ต้องรอติดตามในปี 2025 นี้ แฟนๆ คิดเห็นยังไง กระบะสมรรถนะสูงจาก Toyota รุ่นปัจจุบันคุ้มค่ากับราคามากน้อยแค่ไหน ออปชั่นเครื่องยนต์ที่ให้มา หรือว่ายังไม่คุ้มค่ากับราคาและออปชั่น คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ